สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็อยู่ในช่องอีสานบ้านข่อยกับบ่าวกุ๊กไก่เนาะครับ มื้อนี้บ่าวกุ๊กไก่สิพามาเบิ่งมันครับ ที่เฮาดูแลดินนะครับ ว่าง่ายว่าดูแลดิน เพิ่มปุ๋ยให้ดินเนาะครับเนาะ สังเกตเห็นบ่ครับพี่น้องว่ามันช่วงนี้กับมันช่วงนี้นะ ต้นมันสิแตกต่างกัน เรื่องราวก็มีอยู่ว่า เดิมทีนะครับ มันตรงที่งามๆนี่ครับ คือเป็นขี้ร้ายครับ ดินขี้ร้าย ดินบ่ดี แล้วก็ต้นมันก็ขี้ร้าย คราวนี้เฮาอยากปรับปรุงดินเนาะครับ ก็เลยคิดหาแนวสิมาใส่ให้มันปรับสภาพดินให้มันดีขึ้นกว่าเก่า ในช่วงนั้นก็ขี้งัวขี้ควายจั่งซี้ก็บ่มี เพราะว่าก็เลยได้ เอิ้นว่าหยังก็ขี้หม้อกรองไหมครับ จากโรงน้ำตาลมาใส่ นี่นะครับ จากที่ขี้ร้ายนี่กลายเป็นงาม งามกว่าหมู่อย่างเห็นชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวบ่าวกุ๊กไก่สิให้เห็นมุมสูงนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ นี่ตรงนั้นให้เห็นชัดเจนเลยครับ นั่นต้นนั้น เห็นบ่ครับ เป็นผักชัดเจนเลย ตัวนี้สภาพดิน สภาพดินนี่คือกัน พันธุ์มันพันธุ์เดียวกัน ปลูกพร้อมกัน อันนี้ก็อยากสื่อให้พี่น้องเราเห็นว่า การที่เราเอาใจใส่ดิน โดยการพยายามปรับปรุงดิน หาไอ้เศษ แล้วก็ขี้งัวขี้ควายนะครับ ซากพืชซากสัตว์นี่มาใส่ มันได้ผลจริงครับ นี่ เห็นผลชัดเจนเนาะครับเนาะ ชัดเจนเลย ก็ฝากถึงพี่น้องนะครับ ถ้าว่า โอ้ ดินหม่องนี้มันบ่งาม เฮ็ดจั่งใดน้อสิได้ดินงาม ก็ให้เบิ่ง case study ของไฮ่มันบ่าวกุ๊กไก่เป็นตัวอย่างก็ได้ครับ ต่างกันหลายเลยครับ หัวมันนี่ก็ต่างกันหลายเช่นกันครับ เห็นบ่ สำหรับวันนี้ก็มีสาระเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ ถ้าผู้ใดถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานบ้านข่อยด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ